หน่วยที่ 6 ก่อนเรียน 1. สิ่งใดที่ไม่สามารถขอรับความคุ้มครองสิทธิบัตรได้ ตอบ ขอไข่ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ 2. ข้อใดคือวัตถุประสงค์ของการคุ้มครองสิทธิบัตร ตอบ คอควาย ให้การคุ้มครองความคิดสร้างสรรค์ที่มีผลเกิดขึ้น 3. การประดิษฐ์ที่สามารถขอรับความคุ้มครองตามกฎหมายสิทธิบัตรแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภทอะไรบ้าง ตอบ คอควาย 2 ประเภท คือผลิตภัณฑ์และกรรมวิธี 4. ข้อใดคือความตกลงพหุภาคีที่มีความสำคัญต่อการกำหนดหลักการคุ้มครองเกี่ยวกับกฎหมายสิทธิบัตร ซึ่งได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากประเทศต่างๆ ตอบ กไก่ อนุสัญญากรุงปารีสว่าด้วยการคุ้มครองทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม 5. ข้อใดคือความตกลงระหว่างประเทศด้านสิทธิบัตรที่เป็นการอำนวยความสะดวกและลดภาระค่าใช้จ่ายแก่ผู้ยื่นคำขอที่สามารถจะยื่นคำขอระหว่างประเทศเพียงครั้งเดียว เพื่อยื่นคำขอรับรองคุ้มครองการประดิษฐ์ในหลายประเทศซึ่งเป็นภาคีสมาชิก ตอบ คอควาย สนธิสัญญาว่าด้วยความร่วมมือด้านสิทธิบัตร 6. การประดิษฐ์ใดที่ไม่ได้รับความคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสิทธิบัตร พ.ศ. 2522 ตอบ จอจาน ถูกทุกข้อ คือ กไก่ สารสกัดจากสัตว์หรือพืช ขอไข่ ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ คอควาย ระบบข้อมูลสำหรับการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ งองู วิธีการวินิจฉัย บำบัดหรือรักษาโรคมนุษย์หรือสัตว์ 7. ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับองค์ประกอบการขอรับสิทธิบัตรการประดิษฐ์ตามพระราชบัญญัติสิทธิบัตร พ.ศ. 2522 ตอบ จอจาน ข้อก ข และค ถูก คือ กไก่ เป็นการประดิษฐ์ขึ้นใหม่ ขอไข่ เป็นการประดิษฐ์ที่มีขั้นการประดิษฐ์สูงขึ้น คอควาย เป็นการประดิษฐ์ที่สามารถประยุกต์ในทางอุตสาหกรรม 8. ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับลักษณะการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่จะขอรับความคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสิทธิบัตร พ.ศ. 2522 ตอบ จอจาน ข้อก ข และค ถูก คือ กไก่ การออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ ขอไข่ การออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่ออุตสาหกรรม คอควาย การออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อหัตถกรรม 9. พระราชบัญญัติสิทธิบัตร พ.ศ. 2522 กำหนดให้บุคคลใดมีสิทธิขอรับสิทธิบัตรได้ ตอบ จอจาน ถูกทุกข้อ คือ กไก่ ผู้ประดิษฐ์ ขอไข่ ผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์ คอควาย นายจ้างซึ่งจ้างให้ลูกจ้างทำการประดิษฐ์ งองู ทายาทผู้รับมรดกของผู้ประดิษฐ์ 10. ระยะเวลาการคุ้มครองสำหรับอนุสิทธิบัตรตามพระราชบัญญัติสิทธิบัตร พ.ศ. 2522 มีอายุกี่ปีนับแต่วันขอรับอนุสิทธิบัตร ตอบ จอจาน 6 ปี หน่วยที่ 6 หลังเรียน 1. ข้อใดไม่ใช่รูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่สามารถขอรับความคุ้มครองสิทธิบัตรได้ กไก่ ผลิตภัณฑ์ทางเคมี ขไข่ เครื่องจักรกล คควาย เครื่องมือ งองู เครื่องสำเร็จ จอจาน กรรมวิธีการผลิต ตอบ จอจาน กรรมวิธีการผลิต 2. รูปร่างของผลิตภัณฑ์หรือองค์ประกอบของลวดลายหรือสีของผลิตภัณฑ์อันมีลักษณะพิเศษสำหรับผลิตภัณฑ์ซึ่งสามารถใช้เป็นแบบสำหรับผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมทางหัตถกรรมได้ คือคำจำกัดความของข้อใด กไก่ งานออกแบบ ขไข่ การคิดค้นสร้างสรรค์ คควาย การออกแบบผลิตภัณฑ์ งองู งานศิลปกรรม จอจาน การประดิษฐ์ ตอบ คควาย การออกแบบผลิตภัณฑ์ 3. หลักการสำคัญแห่งอนุสัญญากรุงปารีสว่าด้วยการคุ้มครองทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม ที่บัญญัติว่ารัฐภาคีปฏิเสธที่จะให้ความคุ้มครองทั้งคนของรัฐเอง และคนของรัฐภาคีอื่นๆ ด้วยอย่างเท่าเทียมกัน คือหลักการที่เรียกว่าอะไร กไก่ หลักปฏิบัติเยี่ยงคนชาติ ขไข่ หลักความเท่าเทียม คควาย หลักการให้สิทธิแก่ผู้ยื่นคำขอรับสิทธิบัตรก่อน งองู หลักความเป็นอิสระของสิทธิบัตร จอจาน หลักเกณฑ์การบังคับให้มีการให้สิทธิบัตรและการนำเข้าสินค้าที่ได้รับสิทธิบัตร ตอบ กไก่ หลักปฏิบัติเยี่ยงคนชาติ 4. ข้อใดคือข้อยกเว้นการใช้อื่น ๆ ที่ไม่ต้องได้รับการอนุญาตของผู้ทรงสิทธิในสิทธิบัตร ซึ่งได้กำหนดไว้ในความตกลงว่าด้วยสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาที่เกี่ยวกับการค้า TRIPS TRIP กไก่ เกิดภาวะฉุกเฉินของประเทศ ขไข่ สถานการณ์เร่งด่วนอย่างที่สุดอื่น ๆ คควาย การใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะที่ไม่ใช่เชิงพาณิชย์ งองู การอนุญาตให้ใช้ดังกล่าวต้องเป็นไปเพื่อสนองตลาดภายในของสมาชิกที่อนุญาตให้ใช้นั้นเป็นสำคัญ จอจาน ถูกทุกข้อ ตอบ จอจาน ถูกทุกข้อ 5. ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสนธิสัญญาว่าด้วยความร่วมมือด้านสิทธิบัตร The Patent Cooperation Treaty PCT กไก่ การอำนวยความสะดวกในการจดทะเบียนสิทธิบัตรระหว่างประเทศ ขไข่ จัดตั้งระบบการยื่นคำขอ การตรวจค้น และการตรวจสอบคำขอสิทธิบัตรระหว่างประเทศ คควาย ช่วยเหลือรัฐภาคีสมาชิกในการตรวจสอบคำขอสิทธิบัตร งองู การรับจดทะเบียนสิทธิบัตรที่จะส่งผลให้ประเทศที่เป็นภาคีสมาชิกต้องรับจดทะเบียนตามไปด้วย จอจาน อำนวยความสะดวกและลดภาระค่าใช้จ่ายแก่ผู้ยื่นคำขอที่สามารถจะยื่นคำขอระหว่างประเทศเพียงครั้งเดียว ตอบ งองู การรับจดทะเบียนสิทธิบัตรที่จะส่งผลให้ประเทศที่เป็นภาคีสมาชิกต้องรับจดทะเบียนตามไปด้วย 6. การที่รัฐสามารถบังคับใช้สิทธิบัตรของผู้ทรงสิทธิบัตรด้วยเหตุผลทางด้านความสงบเรียบร้อยของสาธารณะและความมั่นคงของประเทศเรียกว่าอะไร กไก่ มาตรการบังคับใช้สิทธิบัตร ขไข่ หลักอำนาจอธิปไตยของรัฐในการใช้สิทธิบัตร คควาย การเพิกถอนสิทธิบัตร งองู การคืนสิทธิบัตร จอจาน การยกเลิกการให้สิทธิบัตร ตอบ กไก่ มาตรการบังคับใช้สิทธิบัตร 7. ข้อใดคือสิทธิของผู้ทรงสิทธิบัตรตามพระราชบัญญัติสิทธิบัตร พ.ศ.
2522 กไก่ สิทธิในการแสวงประโยชน์จากการประดิษฐ์และออกแบบผลิตภัณฑ์ ขไข่ สิทธิที่จะใช้คำหรือข้อความที่แสดงว่าได้รับสิทธิบัตร คควาย สิทธิที่จะอนุญาตให้บุคคลอื่นใช้สิทธิตามสิทธิบัตร งองู สิทธิในการโอนสิทธิบัตร จอจาน ถูกทุกข้อ ตอบ จอจาน ถูกทุกข้อ 8 ระยะเวลาการคุ้มครองสำหรับสิทธิบัตรการประดิษฐ์ตามพระราชบัญญัติสิทธิบัตร พ.ศ. 2522 มีอายุกี่ปี กไก่ 50 ปี ขไข่ 40 ปี คควาย 20 ปี งองู 10 ปี จอจาน 6 ปี ตอบ คควาย 20 ปี 9 ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับลักษณะการประดิษฐ์ที่ขอรับอนุสิทธิบัตรตามกฎหมายได้ กไก่ เป็นการประดิษฐ์ขึ้นใหม่ ขไข่ เป็นการประดิษฐ์ที่สามารถประยุกต์ในทางอุตสาหกรรมได้ คควาย ต้องมีขั้นการประดิษฐ์ที่สูงขึ้น งองู ข้อกอและขอถูก จอจาน ข้อขอและคอถูก ตอบ งองู ข้อกอและขอถูก 10 ผู้ทรงอนุสิทธิบัตรสามารถขอต่ออายุการคุ้มครองสิทธิบัตรตามพระราชบัญญัติสิทธิบัตร พ.ศ. 2522 ได้อีกกี่คราว และมีกำหนดคราวละกี่ปี กไก่ 2 คราว โดยกำหนดคราวละ 2 ปี ขไข่ 2 คราว โดยกำหนดคราวละ 3 ปี คควาย 2 คราว โดยกำหนดคราวละ 4 ปี งองู 2 คราว โดยกำหนดคราวละ 5 ปี จอจาน 2 คราว โดยมีกำหนดคราวละ 6 ปี ตอบ กไก่ 2 คราว โดยมีกำหนดคราวละ 2 ปี